อีพ่อเสมียนเขาล้อรอได้ครับพี่น้องเบิ่งอยู่ในจอก็ได้ครับ โอเคครับ สำหรับผู้ที่ถือรูปครับขออนุญาตจักหน่อย เริ่ม ขยับไปจักหน่อยครับเดี๋ยวตรงนี้ ทางผู้หลักผู้ใหญ่เข้ากสิมาจุดธูปเนาะ คุณแม่จุดเทียนได้เลยครับจุดเทียนพระเข่าได้เลยครับ ครับและในตอนนี้นะครับทางเรียนเชิญทางท่านเจ้าภาพนะครับจุดธูปคนละดอกนะครับ รบกวนนะลูก พ่อว่างไว้ตรงนั้น ครับ ด้านข้างน้อยนะครับด้านข้างน้อยนึง ครับพี่น้องครับขอเรียนเชิญเจ้าภาพนะครับทุกคนยืนนะครับยืนยืนสักคนสักคนครับยืนกันสักคนนะครับ นะครับ นี่คือเจ้าภาพที่เป็นลูกเป็นหลานของ คุณพ่อเสมียนนะครับผู้ใดพ่ท่านได้ธูปนะครับผู้ใดพ่ท่านได้ธูป นะครับ เป็นลูกๆเป็นหลานของคุณพ่อเสมียนนะครับเสียงพี่น้องปรบมือให้กับเจ้าภาพอีกเช่นหนึ่งครับ เอานะครับรำลึกถึงคุณพ่อเสมียนผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ รำลึกเสร็จแล้วนะครับหันไปแล้วก็เอาธูปปักไว้ตรงกระถาง นะครับ พร้อมแล้วนะครับเชิญครับ ตอนนี้เราไลฟ์สดชมฟรีทั่วโลกอยู่นะครับ เป็นพิธีการลำอัญเชิญดวงวิญญาณให้กับคุณพ่อเสมียนสิงห์ขอนอาจนะครับ อีพ่อเล่ากสิเบิงเขาอยู่ตรงนี้แหละครับ อีพ่อเล่ากสิเบิงเขาอยู่ตรงนี้ และณโอกาสนี้ครับเป็นเวลา ที่ ลูกหลานคำผุนร่วมมิตรจะได้รำถวายลำอัญเชิญดวงวิญญาณให้กับคุณพ่อเสมียนสิงห์อาจ เชิญคุณแม่ติ๋มอุปแก้ว จุดธูป9 ดอกออกลำอัญเชิญดวงวิญญาณได้ณโอกาสนี้ครับ
โอ้ย ละโอ้ย บุญศรัทธาเพิ่นได้สร้าง ขอให้เป็นหนทางขอให้ได้ดอเที่ยวใจ ละยามีบาปมาแลนเขน ละยามีเวรมาลำตอง บุญกุศลที่ได้สร้างขอให้ได้ แม่นทรงนำ ขอให้ได้ แม่นทรงนำเด้น้อง โอ้ยโอ้ยน้อ โอ้ยน้อ โอ้ย ละนา ในวาระแรกนี้ ฉันจะขอเอิ่นเป็นทำนองอีสานแอว จุดธูปแล้วบูชาคำว่าเครื่องคูณ เช้าคณะคำผุน กาจังจุดธูปไตตั้งต่อล้อจังหวะ ได้เวลาพอดี ส่วนฉันออกมาเอิ่น เดินวิญญาณผู้ตายแล้ว เล่านี้ไปป่าปอย อเสมียนเออ เราได้ลาโลกนี้หนีจากความรัก บ่สมัครกับไผผู้ยังนอเหลือข้าง บ่หวังกินหวังสั่งหน้าสวนเอ้ยหวย พอเสมียนเอ้ย ใจเราปราศจากแล้วบ่มีเอื้อว่าเอาน้ำมีเงินคำของใส่แนวใดๆบ่ได้เกี่ยว ละมีหัวควายสร้างมาลานหล่อนอ่อนแดง ห้องหักแพงใครห้องงาม เราตามใจเอ้ยนอป่าปอย ลอยจากโลกนี้อ้อนี่แล้วไปซ้ำแม่นบ่คืน พอเสมียน ดวงวิญญาณของเจ้าไปอยู่เขาอยู่ห้วยกลางดุงหรือกลางป่า ไปอยู่ไห้ ไปอยู่นา อยู่ภูผาป่ากว้างแดนดาวดึงใด ไปอยู่ไกลอยู่ไกลหรือว่าแผ่นดินสุด ขออัญเชิญดวงวิญญาณ ให้เจ้าลอยวังมุดให้ตาวขึ้นมาบ้าน พ่อ ให้เจ้ามากินข้าวหวานข้าวอันลูกสาว หรือญาติญาติเจ้าได้แต่ง มีทั้งป่าปินปิงปะสงจำแก้วบอง มีทั้งหวานมีทั้งสมหวานเข้มแซ่บอร่อย เดินวิญญาณมานั่งกินให้แสบซอยสาแล้วจังคอยคือ
มาเด้อคุณพ่อเสมียนสิงห์ขอนอาเอ้ยมื้อนี้ลูกหลานเจ้า เฮ็ดบุญหาเจ้าเราเด้ออีพ่อเสมียนเด้ออยู่ทางใด
พ่อเสมียนเอ๋ย อันเจ้ากินเขาแล้ว
อย่าเพิ่งจุดครับอย่าเพิ่งจุดครับ
อันเจ้ากินน้ำแล้วอย่าเฝ้าด่วนไล่ละ อย่าเฝ้าป่าเวทีบ่ลำในคืนนี้ หมอลำดีมาถึงแล้วมาฉลองงานเสพมโหรีปีแก้วเพลงซอยว่าอ้อยเสียง พวกญาติญาติเพิ่นจัดมาให้เกียงลำเสพสลองงาน มีหลายแนวนำกันเสพสลองในคืนนี้ ในวาระสุดท้าย ฉันขอเชิญเอาเจ้าแนวสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ ขออัญเชิญแนวมีฤทธิ์ให้ซอยดวงวิญญาณเจ้า สารถีอยู่ทั้งฟ้าเวหาอากาศ ธรณีอยู่พื้นในน้ำป่องว่าซอยแล้ว มืออื่นเศร้า พระเพิ่นเข้ามาบ้านสันจังหันจักบาท พระเพิ่นว่า ยะถาวลีวหา เจ้าอย่าลืมหยาดน้ำฝากกับแม่ธรณี ความได้ดีได้งามสิทรงพรเนอแถมทาย ผู้ตายแล้วหากสิได้ บุญกุศลเอ้ยเนาะคือว่า บุญกุศลศรัทธา จงเป็นของพี่น้อง จงมาสู่ แม่นสวยสู่เด้น้อง โอ้ย โอ้ยน้อ โอ้ยน้อ โอ้ย ละนา
ช่วงนี้จะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับช่วงสุดท้ายแล้วนะผู้ตะไลครับช่วงนี้จดทรงดวงวิญญาณได้เลยครับมีเท่าไหร่จุดให้เบิดเลยครับตอนนี้ครับพลุนะครับจุดพลุส่งดวงวิญญาณได้เลยครับและกับพี่น้องผู้ใดที่สิมอบรางวัลให้กับคุณแม่เต็มนะครับให้กับคุณแม่เต็มพี่น้องมอบรางวัลได้เลยครับมอบรางวัลได้เลยนะครับตอนนี้ครับตอนนี้ครับเป็นช่วงสุดท้ายแล้ว
ถูเด้อ
นะครับ
พอเสมียนเอ้ย ให้พอมารับกองบุญกุศลที่ญาติเจ้าได้ทำบุญ
มีกี่ดอกจุดให้หมดเลยครับสำหรับพลุครับส่งดวงวิญญาณแล้วครับ
ให้มาส่ง
เอาใส่ตรงผ้าเข่าก็ได้ครับเอาใส่ตรงผ้าเข่าก็ได้ครับเอาใส่ตรงผ้าเข่าก็ได้ครับ ผู้ใดที่มอบก็ใส่ตรงผ้าเข่าได้เลยครับ ครับลูกหลานผู้ใดที่สิมอบรางวัลนะครับผู้ใดที่สิมอบรางวัลก็เอาใส่ตรงผ้าเข่าก็ได้ครับเงินทุกบาททุกสตางค์อีพอเสมียนเล่าก็จะได้รับรู้ล่ะลูกหลานเจ้าเมื่อนี้เฮ็ดบุญอันยิ่งใหญ่ได้จ้างหมอลำคำผุนร่วมมิตรมาถือว่าบุญวาสนาของเขาได้ร่วมกันแล้วครับเอาแม่เต็มครับช่วงสุดท้ายครับ
ในวาระสุดท้าย ฉันขอเชิญเอาเจ้าแนวสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ ขอเชิญแนวมีฤทธิ์ให้สว่างดวงวิญญาณเจ้า พ่อเสมียนเอ๋ย ดวงวิญญาณของเจ้าไปอยู่เขาอยู่ห้วยกลางดวงเอ๋ยกลางป่า โอ้ยมานอนหลับได้ ผลบุญแท้ ต่อยกุศลเด้นอ โอ้ยนอโอ้ยนอ โอ้ย ละนาง สาธุเด้อดวงวิญญาณของพ่อเสมียน อาเจ้ามารับส่วนบุญกุศลที่ญาติของเจ้าได้ทำมา สาธุ
สาธุครับ เป็นอันสมสิ้นลงแล้วนะครับ เชิญญาตินะครับทีมงานครับเก็บผ้าเข่านะครับเก็บผ้าเข่าน้ำแน่ทีมงานคุณสมควรนะครับ